ฝึกอ่านคำสะกดแม่กด รออารา ราดอราด ปอแอแป แปดอแปด ดอแอแด แดดอแดด รอแอเร เรดอแรด ปออปอ ปอดอปอด พออูพู พูดอพูด มออีมี มีดอมีด กออกอกอดอกอด ปออปอ ปอดอปอด รอเอเร เรดอแรด ปอแอแป แปดอแปด ฝออาฝา ฝอแอแฝ แฝดอแฝด ฝาแฝด จออจอ จอดอจอด พออูพู พูดอพูด ขออีขี ขีดอขีด สอแอแส แสดอแสด ถออถอ ถอดอถอด บออาบา บาดอบาด ถออาถา ถาดอถาด วออาวา วาดอวาด หออาหา หาดอหาด ขออาขา ขาดอขาด ดอโอโด โดดอโดด ซออีซี ซีดอซีด ฉออีฉี ฉีดอฉีด บออูบู บูดอบูด รออีรี รีดอรีด ดอแอแด แดดอแดด ขออูขู ขูดอขูด จออจอ จอดอจอด ยออยอยอดอยอด รออรอ รอดอรอด พออูพู พูดอพูด ลออาลา ลางอลาง สออาสา สาดอสาด ลางสาด มีนา มี ฝาแฝด มีนา กอด ฝาแฝด ชูใจ ดู โบ สีแดง โมนา หา กางเกง สีแดสีแสด ไลลา รีดกางเกงสีแสด ไลลา ถอดกางเกงสีแสด กางเกงสีแสด ผูกโบสีแดง ไลลา มีโบสีแดง